ตรงไหนวะ
เฮ้ย
ตรงไหนวะกูถามเนี่ยมึงเคยอะไรกับกูเนี่ย
เฮ้ยมึงนักเลงเหรอ
โอศักดิ์
ทำไมอ่ะ
กูถามว่าตรงไหน
ตรงไหนอะไร
นี่ไงมาอยู่ไหน
โอ้โหถามว่าตรง
นี่
มึงไงมึงเหรอ
จัดการมันดิ
ทำน้องหัวไอ้สัตว์ตบเสื้อน้องหัวตบเสื้อน้องหัวเหรอตบเสื้อน้องหัวเหรอ
มันมีถีบด้วยเหรอพี่
อะไรทำไม ทำไมมึงทำไม อะไรกูอะไร
ตีเป็นลูกกอล์ฟเลย
มึงทำอะไร มึงทำไม
ไม่ใช่ผม
มึงทำไมมึงทำไม ฮะอะไร
ไม่แล้ว
ไม่เหรอไม่อะไร ไม่อะไร
ผมกำลังจะบอกว่าผมมา
มึงพูดมึงพูด มึงพูดมึงพูดดิ มึงเป็นใคร
ผม
ทำไม
ผมมา
มาดักกระทืบมาดักกระทืบพวกกู
ผมทำไมพูดไม่ได้ไม่รู้
มาทำไมผมมาทำไม
มาทำไมผมมา มัง
โอ้ย มาทำไม ฮะ อ๋อจะมาฆ่าแม่กูเหรอ มึงมาไหม
มาซ่อมแอร์
เหี้ยแล้ว
โอ้โหมาซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์พี่ ลากไปก่อน ลากไปก่อนลากไปก่อน เอ้ยน้องโทษทีนะ
อะไรอ่ะของฟรี มาซ่อมแอร์
เฮ้ยไม่รู้จริงไม่รู้จริงเห็นใส่เสื้อช็อปโอ้โหแล้วก็นึกว่าพวกเด็กช่างไม่ถือนะ
เสื้อ
อะไร
เสื้อทำงาน
อ๋อ เฮ้ยโทษทีพาเขาไปส่งพาเขาไปส่ง
อย่าเพิ่งเป็นไรนะซ่อมแอร์ให้ผมเสร็จก่อนนะ
อ้าว ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ครับ
อ้าวอยู่นี่ไอ้กนก
นี่กูมาแล้วเว้ย
เด็กกนก
ไอ้เพื่อนกูได้เกิดบ้างเว้ย
อ้าว
มึงจะอ้าวทำไมอ่ะ มึงร้อนหรือไง ฮะ
เฮ้ยอยากเก่งแต่ใช้เสียง ออกกำลังกันดีอย่างนี้เปล่า ฮะ
กูเองก็พอตัวแหละ
พี่คะหนูขอร้องล่ะ อย่าตีกันในโชว์รูมหนูเลยค่ะขอร้องค่ะ
เฮ้ย มือกลับเหรอ กูว่าแดกน้ำเย็นๆก่อนไหมดีนะ ถ้ามึงมาคนเดียวอ่ะ มึงจมตีนกูแน่
เฮ้ย
ใจเย็นค่ะพี่
ถ้าวันนี้ไม่อยากมีเรื่องมีราว เก็บข้าวเก็บของ ที่อยู่ในตัวออกมาดีกว่ามันจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
กูวางอาวุธนี่ไง กูวางอาวุธแล้ว ไม่มี พวกมึงอะ
ของ เดี๋ยวนี่มึงจะมาทำถนนนะ มึงพกอะไรมาใหญ่โตขนาดนี้นะ ดูจอห์นวิกมากเลย ก็ลงมาธรรมดาก็ได้
แฟร์เว้ยคนอย่างกู
จบเลยเว้ย
แววตาพวกเองอะ มองยังไงก็คนกระล่อน ไปเช็คไปดูนะ
อะไร เฮ้ยมึงไม่เชื่อใจเหรอวะ
อุ้ย
เป็นไงไม่มี
เช็คให้มันเต็มไม้เต็มมือสิวะ ทั่วทั่วไปให้มันทั่วทั่วอย่างนี้สิค่อยๆนี่ให้มันทั่วทั่ว เอามันทั่วทั่วอย่างนี้ ค่อยๆทั่วไปเลย
ได้พี่กูบอกไม่มี ไม่มีกูออกไปหมดแล้ว ไม่มี
เฮ้ยมาคนนี้
อะไรของมึงวะเนี่ย
เดี๋ยว ให้เพื่อนมึงมาค้นดีกว่า
ล้วงเลยเชื่อกู ล้วงเลยเชื่อกู
ดูได้เลย
ได้เลยไม่
ไม่มี
ไม่มีอยู่พี่
คนมา
เช็คไป
ไหน
เอาไปเช็ค
ลองล้วงดูได้เลยข้างหลังไม่มี
เนี่ย
อ่ะลองค้นดู
ค้น
ล้วงไป โอ้ยนี่ไม่รู้ทำอะไรรู้แล้ว รู้แล้วโกยด้วย
ไม่มีอะไรนะเว้ย
จบเลย
อยู่คนเดียว มึงมันไร้ค่ามึงก็แค่หมาข้างทาง
โอ้ย มึงใช่ป่าวะ กูสังเกตมึงมานานแล้วเนี่ย
เด็กกนกเด็กกนก
เฮ้ย ดีนะ ถ้ามึงมาคนเดียวมึงชมตีกูแน่ กินน้ำไม่
นี่มึงจะให้กูกินอะไรนะเนี่ย
เฮ้ย
ถ้ามึงอยากให้กูกินมากเลยนะนี่ถ้ากูตามใจมึงกูเบาหวานแดกเลยเนี่ย
กินเลยน้ำแข็งจะละลายหมดแล้ว
พูดมากไม่ต้องพูดมากเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันมีของดีกว่า
เฮ้ยพี่รอตัวพี่ด้วย
แล้วบอกมึงวางของแล้วไงเฮ้ยไอ้เบิร์ด
อยู่เฉย
หมาหมูดีกว่า
ไส้แตกแน่ เดี๋ยวนะ มึงเอาค้อนยิงกู มึงเห็นกูเป็นเด็ก5 ขวบไงเนี่ย
เฮ้ย แดกน้ำมันเย็นดีกว่า พี่รอตัวพี่
เฮ้ย
ตัวดีกว่าเฮ้ยวางมีดวางมีดเฮ้ย
พี่รอตัว
ใครทำมึง ใครทำมึงมึงบอกกู มึงบอกกู ใจเว้ย เฮ้ยมึงพวกมึงคนไหน คนไหนทำน้องกูคนไหนมึงเหรอ มึงมากเฮ้ย
ผมไม่รู้จริงพี่
จะพูดดี เอามือชี้คนอย่างพวกมึงอ่ะต้องมาตีนชี้ มีปัญหา อ่ะมึงไม่ต้องพูดมึงกลับไปได้เลย มึงไปเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง มึงไอ้อะไร เดี๋ยวมึงถ่วงเวลาทำไม มึงถ่วงเวลาทำไม ไปเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวไหน
ออกก็แป๊บเดียวไปอ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวเองโดนลูกหลงพี่ห่วงเอง
ผมอยากโดนลูกหลง
ไม่ต้องร้อน มึงจะอยู่ทำไมเนี่ย
พี่ก็เป็นอย่างนี้ผมต้องอยู่เคียงข้างพี่
ไม่ต้องไอ้พวกนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง บอกให้ไปไง
แต่ผมไปตอนนี้ครึ่งราคาเอง
ครึ่งราคาไหนอะ
ถ้าเต็มๆเลยผมก็ได้เต็มๆอะ
ไม่เป็นไรกูบอกได้เลยที่เนี่ยครึ่งราคาแล้วมึงก็ยังแพงกว่ากูกูได้น้อยกว่ามึงอีก
คนหรือปลาดุก
ไป
ผมเปล่าเลยยังไงต้องล้างแค้น ไอ้นี่เลยไอ้นี่ตีผม
ใคร
มึงยังไม่ไปเหรอ
ไม่ให้อะไร
ฮะ
อะไรมึงหยิบมาเนี่ย ไอ้ฮะอยากล้มพร้อมกับค้อนไหม
มาซ่อมแอร์
กูรู้แล้ว บอกมันทำไมอะ
ผมบอกไอ้สามคนนี้แล้วไอ้นี่มันถามผมตอนแรกผมยังไม่ได้บอกมัน
แล้วรู้บอกที่ไหนที่ไหนที่ไหนมันรู้ได้ไงอะ
นั่นแหละผมมาท่องแอร์
ไปดิไป
อยู่กับพี่
ไม่ต้องยุ่ง อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวกูไม่เคลียร์ให้เลยนะ ไปเลยรีบๆไปด้วย
ยืนรอตรงนี้แหละ
เฮ้ยบอกขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวมึงไปร้านข้าวต้มนะสั่งข้าวต้มเอาไปกรอกไอ้พวกนี้
งั้นผมไปบอกมันก่อน
ไม่ต้องบอก กูให้มึงไปร้านข้าวต้ม
เฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงมึงใครวะ
กูเด็กวัดดงมีปัญหาป่ะ
วัดดงมูลเหล็กเหรอ
ใช่ พวกมึงก็อะไรใครดีกว่าทำน้องกูคนไหนเฮ้ยมึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่อง
ใช่มึงไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
เอาหน้า
ไม่รู้เรื่องอะไร
นะมึงอะไรมึงเป็นใคร
พี่เรื่องนี้ค่อยคุยกันค่อยคุยกันดีกว่า
เอาละ ใคร ใคร
พี่
ใคร
พี่ผมขอพี่อยากเลยพี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนอย่างพี่
พี่นุ้ยเขาอยากทำคนพิการนะพี่
มันไม่ใช่พิการก็ไม่เกี่ยว
ก็รู้
นี่มึงดูประวัติกูนี่มึงดูหน้ากูก่อน มึงดูหน้ากู
ไปโดนอะไรมาพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงให้กูหาที่พิงก่อน
หน้าบากขนาดนี้โดนอะไรมา
อันนี้มีประวัติน้อง
ฟันเหรอ
ยิ่งกว่านั้นน้อง พี่โดนลุมดีกว่า
เฮ้ย
พี่โดนลุมเลยเหรอ
1 ต่อ 3อะ
เรื่องเป็นไงพี่เล่าผมฟังหน่อย
1 ต่อ 3ขอมาเยอะคำ1 ต่อ 3วันนั้นนะพี่เมาเต็มที่กับเพื่อนไง ประมาณตี 3 กว่าพี่ก็กลับบ้านหิวข้าวไง เห็นจานข้าวอยู่หน้าบ้าน พี่ก็ไปกินหมาแม่งย่ำหน้าพี่แย่งข้าวหมา
โอ้โห พี่โคตรโหดเลย
ให้กูทนฟังอะไรเนี่ย
อะไร
พี่ไม่เอานะพี่ ปืนหล่นเหรอเอาปืนมายิงพวกกูเหรอ
พี่อย่าพี่
เดี๋ยว
ผมจะบอกว่าผม
อะไร
มาซ่อมแ
ถ้าคันนี้นะครับ Hilux Revo น้อง มายืนตรงนี้สิครับ
ได้
มายืนตรงนี้
โอเค
มายืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้
Hilux Revo เฮ้ย พี่ต้องหันหน้าเป็นมองรถด้วยครับ พี่จะต้องหันหน้ามองรถ Hilux Revo Double Cab Z Edition ครับมาในรุ่นสีขาวครับเท่เร้าใจเหมาะกับผู้ชายสายพุ่งแบบน้องเลยครับ
เฮ้ยแล้วแบบมีแบบแต่งบอกผมสายแต่งอะไรอย่างเงี้ย
สายแต่งเหรอ
มีแน่นอนค่ะพี่กับชุดแต่ง Laser Package
พี่ทำไมชอบยืนหันหลัง
พี่อะค่ะ
ก็ผมอยากฟังข้างหลังไง นี่เป็นอะไรกันเนี่ยพูดถึงรถเลยมองไปหน้าร้านกันทุกที นะ
กับชุดแต่ง Laser Package รอบคันแท้จาก Toyota Accessory เลยค่ะแถมคันนี้นะคะมากับโป่งล้อ Wide Body ค่ะแต่งกับล้อแม็กแบบไหนก็เท่สุดๆไปเลยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอพี่เห็นอะไรนี่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยไฟ LED นี่หว่าสุดยอดเลยจ้าบเลยจอด
นี่เป็นไฟหน้านะครับและไฟท้าย LED ใหม่นะครับสว่างชัดแจ๋วครับหน้ารอแต่งซิ่งแบบนี้นะครับกระบะตัวจริงที่น้องนะครับต้องมองเลยครับสนใจรับไว้สักคันไหมครับ
จัดไปผมคันหนึ่ง
โอเคงั้นจัดไปเลยนะครับ ไปเตรียมเอกสาร
จัดไปเลยเฮ้ย เตรียมตัวให้พร้อมด้วยของเขยออกมาให้มันเห็นเดี๋ยวมันหาว่าเรา
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ